นิกกี้ หมดตัวชีวิตพลิก ทำเงินหลักล้านต่อเดือน จุดเริ่มต้นจากรุ่นพี่ติดหนี้3 ล้าน ขอดูสมบัติที่เหลือ โซเชียลทำชีวิตพลิก ขนาดหมดเงิน นิกกี้ ณฉัตร รุ่นพี่ที่สนิทติดเงิน3 ล้าน หมดตัวเลยไปซื้อนาฬิกาเขา3 ล้าน จ่ายเงินไปก่อน ผ่านไปเดือนกว่า ไม่ได้ของเลยไปขอดูสมบัติเขา มีรถเขาเนี่ยแหละ ขอหักกับหนี้ที่ติดผม ส่วนที่เหลือผมจะไปสู้ผ่อนต่อ นิกกี้เผยอีกว่าเมานัชชาน้องชาย ก็ยังไม่ได้เงินคืนจากรุ่นพี่คนนี้ ยังเหลืออีกเกือบ3 ล้าน หมดตัวกันหมด เพราะนาฬิกาช่วงนั้นมันขึ้น จะเอาไปลงทุน แต่ไม่ได้นาฬิกา เลยเอารถเขามา ต้องหาค่าผ่อนรถเดือนละ 200,000 ต้องหาทางหาเงินจากรถคันนี้ เลยเอามาติดกล้อง มาริโอมาโปรโมทหนัง เลยเอามาขึ้นรายการใหม่ให้ แล้วตอนนั้นเป็นคู่จิ้นกับใบเฟิร์น ภัสกร พาใบเฟิร์นเข้าม่านรูดดังเลย นิกกี้ ณฉัตร ยกตำแหน่งสุดที่รักให้ก้อย เผยเคยโดนจียอนด่า ได้ชื่อเสียงจากออนไลน์คืนมาและยังผ่อนรถจนหมดใน 10 เดือน ซื้อรถมา 6-7 ล้าน ผ่อนที่เหลืออีก 3 ล้าน คอนโดผ่อนหมดไปแล้ว 1 ห้อง เหลืออีก 1 ห้อง ผู้หญิงได้มาจากออนไลน์ ชอบใครก็ติดต่อมาออก YouTube อย่างก้อยอรัชพร เราชอบเขาก็หลอกมาออก YouTube ถามว่าคนอื่นๆทำไมไม่ได้เป็นแฟน นิกกี้ตอบติดตลก คนอื่นไม่ตอบ DM ไง จียอน ติชาไม่ตอบ แต่ก้อยตอบ ก่อนยกมือไหว้บอกว่ามุกนะ พร้อมทั้งบอกว่าก้อยน่ารักมาก เขาบอกว่านิกกี้กลับไปเล่นบ้ากามเหมือนเดิมเถอะ เพราะหลังๆพี่เบาไป ยอดวิวน้อย หนูไม่ว่าพี่เล่นเลย ตอนนี้ไม่เจ้าชู้แล้ว ไม่หนีเที่ยว ตอนนี้ไปเที่ยวคนถ่ายสตอรี่รู้แน่นอน ตอนนี้ไปเที่ยวมีแต่คนถามพี่ก้อยไม่มาเหรอ ขอบคุณที่มารายการแฉ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด